ค่ะ พี่เล่าประวัติความเป็นมาของอ่าพระธาตุให้ข้างบนหน่อยได้ไหมคะ
ครับจริงๆวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเนี่ยก็คือ มีอายุราวประมาณหกร้อยถึงหกร้อยห้าสิบปีนะครับอยู่ในช่วง
อืม
กรุงศรีอยุธยาตอนต้นอันนี้ก็คือกรมศิลปากรเขาก็ระบุคร่าวๆประมาณนี้เพราะว่า ประวัติในการสร้างเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจน
อืม
แต่ว่ามีจารึกลานทองสามแผ่นที่สำคัญมากครับที่ค้นพบในในกรุพระธาตุแห่งนี้นะครับแล้วก็ พบพระบรมสารีริกธาตุซึ่งตอนนี้คือถูกถูกนำไปไปจัดเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุพรรณบุรีนะครับ
อืม
ทีนี้ก็วัดวัดเนี่ยก็จะเป็นวัดของราชวงศ์สุพรรณภูมินะครับก็ สันนิษฐานก็ผู้พ่อสร้างลูกซ่อมเนี่ยในในจารึกลานทองเขาเขาระบุไว้อย่างนี้ แต่ว่าโดยโดยโดยสันนิษฐานที่ที่เชื่อกันมากคือคุณหลวงพ่อง่วเป็นผู้ผู้สร้างวัดนี้
ค่ะ
แล้วก็สมเด็จนครินทร์ ผู้ลูก ซ่อมซ่อมวัดนี้นะครับแล้วก็จะมีอีกหลายคู่ที่ที่นักประวัติศาสตร์เขาเขาเขา วิเคราะห์กันแต่ว่าหลักๆก็คือว่าก็จะมีพระเครื่องที่สำคัญที่ที่ที่โด่งดังที่นี่ก็คือพระผงสุพรรณพระมเหศวรนะครับแต่จริงๆแล้วคือก็ต้องบอกว่า
อืม ค่ะ
ทุกวันเนี่ย คนคนอาจจะสนใจพระเครื่องมากกว่าแต่ว่าในในมุมตรงเนี้ยวันเนี้ยก็พิสูจน์เห็นว่า ประวัติศาสตร์ของที่เนี้ยมันมันเข้มขลังนะครับ
อืมค่ะ วันนี้เห็นผู้คนมาไหว้พระธาตุนี้เป็นมีความรู้สึกไงบ้างอะ
ก็จริงๆผมในในฐานะคนทำงานก็รู้สึกตื้นตันนะว่าเออจริงๆบรรยากาศอย่างเงี้ยไม่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ
อืม
ซึ่ง มันก็จะจะเป็น ด้วยด้วยบารมีของของผู้สร้างที่เนี่ย ดลบันดาลให้ให้ให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นมานะครับ
อืม คนที่จะมาไหว้ที่นี่ ก่อนอันดับแรกต้องไปไหว้ตรงไหนก่อน
คือในเบื้องต้นน่ะก็คือถ้าถ้าเดินทางมาแล้วนะครับ เป้าเป้าหมุดหมายที่สำคัญเลยที่คือก็ต้องมาไหว้ที่พระธาตุ
ค่ะ
เพราะเป็นเป็นใจกลางใจกลาง
อืม
เมืองของวัดนะครับ
อืม
ก็เบื้องต้นก็ สิ่งที่ที่ที่ทาง อาจารย์เป๊กนุสาวรีย์เขาเขาแนะนำมาก็คือดอกบัวเก้าดอก เทียนเก้าเล่มสีเหลืองนะครับแล้วก็ธูปสามดอก
อืม
อ่า ก็คือเดินเดินวนรอบเนี้ยสามรอบหลวงพ่อปางสามรอบ
ค่ะ
แล้วก็ ท่องบทอิติปิโสนะทั้งหมดสามรอบครับแล้วหลังจากนั้นก็ก็ก็ไหว้อธิษฐานขอพรได้หนึ่งข้อครับ
อืม อืม
ให้ประสบความสำเร็จในปีหกแปด ครับ
อ๋อ มาจากไทรน้อยค่ะ
อืมมาวัดนี้เป็นครั้งแรกเปล่าคะ
มาวัดนี้เป็นครั้งแรก
มาได้ไงเอ่ย
ลูกชายเป็นคนพามาค่ะ
อืม
อืม
มาแล้ววันนี้มีความรู้สึกไงบ้างคะ
อา ส สงบ รู้สึกว่าใจสงบ แล้วก็เข้ามาวัดแล้วสบายใจมาก ลมเย็นตลอดเลย
อืม
น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์เยอะอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะพี่มาจากที่ไหนอะคะ
มาจากสุราษฎร์ธานีครับ
อ๋อวันนี้มาทำอะไรคะ
ก็มาไหว้ขอพรพระธาตุ เพราะว่าไปเห็นกระแสข่าวใน TikTok อะครับ
อื มค่ะจากจากใน TikTok ว่าเป็นไงคะ
ใช่ ก็เขามาไหว้กันแล้วขอพรกันแล้ว แบบว่าจะโชคดีในในในปีพศเนี่ยครับ
อืมมาไกลขนาดนี้อืมแสดงว่ามีความมั่นใจที่อยากจะมาสักสักการะที่วัด
ก็
ครับก็วัดพระธาตุนี่เราก็รู้จักเรื่องชื่อเสียงอยู่แล้วว่าเขามีความศักดิ์สิทธิ์เป็นวัดเก่าแก่ของเมืองสุพรรณนะครับ
นี้ใช่ไหม อืม ค่ะ
แล้วยิ่งมีมีสายมูออกมามาประชาสัมพันธ์แบบนี้เราก็
จากหมอหมอผีเสาวรีย์ใช่ไหม
อืมค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
ครับ
มาวัดนี้บ่อยไหมคะ
อันนี้ต้องบอกว่าครั้งแรก
ก็
เป็นครั้งแรกเลยใช่
ของ
ผ่านบ่อย
ไหมคะโอ้ผ่านบ่อยแต่ว่าไม่เคยแวะเข้า
<laughs> ครับ
ใช่ค่ะ
มาใช่ไหมคะ
ใช่
วันนี้แวะเข้ามากราบไหว้แล้วมีความรู้สึกไงบ้างคะเห็นคนมาเยอะแยะเลย
ก็
รู้สึกอิ่มบุญ
รู้รู้สึกอิ่มบุญครับรู้สึกดีครับ
รู้สึกดี
อืมอืม
รู้สึกดี รู้สึกเชื่อมั่นขึ้นรู้สึกมั่นใจขึ้นในปีสองห้าหกแปดเนี่ยครับแล้วก็
อืม
ขอให้ครอบครัว
คิดว่าน่าจะมีอะไรดี ๆ เกิดขึ้น
ใช่ใช่
อืมค่ะ ค่ะ คุณลุงวันนี้เป็นไงคะว่าคนเยอะมากเลยเป็นเพราะอะไรคะ
ครับผม เยอะมากเลยก็ แรงกระแส กระแส
กระแสเกิดกระแสอะไรบ้าง
ก็ผมไม่รู้ว่าไม่เกี่ยวกับอะไรนะทีนี้
อืม
ทีนี้คนมาก็ต้อนรับเขาอย่างดีนะต้อนรับเออ
ของหมอผีเสาวรีอะครับเป็นกระแสตอน
อืม
ก็ผมก็ไม่รู้ว่าจุดนั้นคืออะไรครับ
นี้ที่กำลังโด่งดังอยู่
ค่ะปกติเนี่ยคนมาเข้าวัดเยอะไหมคะ
ก็วันธรรมดาก็มีไม่มากเท่าไหร่
อืม
วันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์ก็ยังมีมากหน่อยฮะ
ค่ะ
มีแต่เริ่มเริ่มแรกวันวันอะไรวันวันสามเบ็ดใช่ไหม
ค่ะ
ก็ก็สามเบ็ดใช่ไหม
สามเบ็ด
ค่ะ
โอ้โหผมก็ไม่รู้ว่าดอกบัวมายังไงเขามาตื่น <laughs> ก็
อ๋อเออสัมภาษณ์ลุงเลยครับ
เออทีนี้ก็ตกใจ
เพราะผมเป็นคนงานกันอยู่ดูแลกันอยู่สองค
อืม
<laughs> ก็เลยดูโอ้โหพอคนเยอะเตรียมตัวไม่ทันเลย
น
อืมดอกบัวเยอะมากเลยใช่ไหม
ไม่
ก็
ไม่ทัน
ดอกบัวด้วยไอ้สถานที่อะ
ค่ะ
สถานที่ก็เตรียมตัวไม่ทัน
อืมเพราะตรงนี้มันเป็นกระแสของหมอผีเสาวรีด้วยครับ
<laughs> ก็เลย เออ เออเออ ก็เลยดู
ก็
อ๋อ
เออ
ทางทีมงานของวัดก็อยากจะขอบคุณ
อื
<laughs>
ม
ของหมอผีเสาวรีด้วยนะครับ
เออ
วันวันหนึ่งอะประมาณกี่กี่คนอะที่มา
รวมแล้วก็ถ้าถ้าเราจะคร่าวๆก็เป็นพันนะ
เป็นพันใช่ไหม
สามวันในภายสามวันวันละนะ
อืม
ได้เป็นพัน
ช่วงนี้ก็คือคนมาเยอะมากเลยใช่ไหม
อ๋อเยอะมาก
เยอะเยอะ
อืม
และช่วงต่อไปก็อาจจะมีเยอะขึ้นมานี่เรื่องไงผมเนี่ยพื
อ ม
รุ่งนี้วันอาทิตย์ก็อาจจะเยอะขึ้นไปอีก
อื
<laughs> แต่ถ้าวันธรรมดาราชการก็จะน้อยลงไปแบบนั้นนะ
ม ค่ะ
ก็
ที่
ก็ต้องขอขอบคุณมากเลย
จะ
นะขอบคุณแรงกระแสทำให้
ทำให้วัดเราได้มีคนรู้จักเยอะขึ้นอีก
อืมครับ
อืม
ทีนี้ก็ เรื่องเกี่ยวกับผมทำงานอยู่ในนี้ด้านนี้
อืมแล้วเห็นคนมาเยอะอย่างงี้มีความรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โหก็ภูมิใจภูมิใจ <laughs> ดีใจขอบคุณมากเลยนะ
ค่ะ
ขอบคุณในที่มาโอ้โห ปลื้มปลื้ม
ส่วนใหญ่เขาเอาอะไรมาไหว้กันครับ
<laughs> ก็ดอกบัวครับดอกบัว ดอกบัวเก้าดอก
ครับได้เลยครับ
เอ่อ
อืม
ธูปสามดอกแล้วก็เทียน
เก้าเล่ม
เก้าแท่งเก้าแท่งก็เลยก็มา
ที่มาบูชา
ครบ ข้าบูชาบูชาแล้วก็บูชาแล้วก็ขึ้นไปไหว้บนพระปราง
ได้ครับบูชา
ข้างบนนั้นมีอะไรคะที่ไปสักการะ
ก็มีพระปาไอ้พระปรางไอ้ ประธานพรประธานพรหนึ่งองค์แล้วก็มีพระปรางจำลองอยู่ข้างด้านหลังอีกหนึ่งองค์
อืมค่ะถ้าคนที่อยากจะมาสักการะบูชาที่วัดนี้อ่าวัดเปิดได้กี่โมงที่มาสักการะบูชา
ก็ ถ้าวันอย่างนี้ผมตั้งประมาณโมงเลย <laughs> โมงเลยแล้วก็เลิกทุ่มหนึ่งอะประมาณทุ่มหนึ่งนะประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ
อืมค่ะ
ก็ต้องคนเยอะก็ต้องปล่อยก่อนนะต้องทำอย่างนั้น กว่าจะเก็บของเสร็จก็สองทุ่มก็ <laughs> ต้องปล่อยเขาถ้าไปปิดไม่ได้ครับ อืม